สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียง Life in the World Unseen หรือโลกทิพย์ อี พี ที่ สิบเอ็ด การหย่อนใจและโรงมหรสพทางวิญญาณ เมื่อกล่าวถึงเรื่องเครื่องหย่อนใจหรือโรงมหรสพทางวิญญาณ อาจมีบางท่านรู้สึกประหลาดใจ หรือถึงกับเหยียดหยามดูถูกกันเลยก็ได้ เพราะคนโดยมากจะคิดไปในทำนองที่ว่า เมื่อเข้ามาอยู่ในโลกทิพย์หรือในสวรรค์แล้ว ก็ไม่ควรจะมีเรื่องอื่นใดทำ นอกจากนั่งพึมพำสวดมนต์ภาวนาไปตามเรื่องทั้งวันทั้งคืน ไม่เช่นนั้น ก็ดูจะไม่สมกับที่ได้มาอยู่ใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้าถึงขนาดนี้แล้ว ความคิดดังกล่าว ข้าพเจ้าขอบอกว่าเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งสิ้น เพราะการที่เรามาอยู่ในโลกทิพย์นี้ ก็ไม่ได้หมายความว่า พระผู้เป็นเจ้าจะอยู่ใกล้กับเรามากกว่ากับชาวโลกมนุษย์เลย การที่อยู่ใกล้หรือไกลนั้น ความจริงแล้วขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเองต่างหาก การหย่อนใจของชาวโลกทิพย์ก็คือการเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองด้วยการเปลี่ยนไปทำงานอย่างอื่นบ้างตามความถนัด การหย่อนใจหรือเปลี่ยนอารมณ์นี้มิได้เกิดจากความเหนื่อยล้าทางกายหรือจิตใจอย่างใด เพียงแต่เรารู้สึกว่าการทำงานอย่างเดียวติดต่อกันไป โดยไม่หยุดพักหรือเปลี่ยนแปลงอย่างใดเสียบ้างเลยนั้น ทำให้จิตใจรู้สึกว่ายังมีสิ่งบกพร่องอยู่เท่านั้นเอง โรงมหรสพ ในโลกทิพย์ก็มีโรงมหรสพที่สวยงามตั้งเด่นเป็นสง่าประดับประดาตัวเมืองอยู่เหมือนกัน นอกจากภายในมีการประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงาม ชนิดที่จะหาไม่ได้ในโลกมนุษย์แล้ว ภายนอกอาคารก็ยังมีสนามหญ้าและพุ่มไม้ซึ่งได้รับการตกแต่งอย่างประณีตบรรจงสุดจะบรรยาย ละครที่นำมาแสดงในโรงมหรสพมีลักษณะเป็นคนละประเภทกับที่แสดงอยู่ในโลกมนุษย์ ณ ที่นี้ไม่มีการเสนอเรื่องราวหวาดเสียวที่มีการฆ่าฟันกันอย่างโหดร้ายทารุณ และเมื่อเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดปัญหานี้ เราก็มีวิธีการเสนอวิธีการแก้ปัญหานั้นๆให้ไว้ด้วย บางครั้งเราก็มีเรื่องละครตลกแสดงเหมือนกัน และข้าพเจ้าขอบอกว่า พวกเราชาวโลกทิพย์ยังเป็นพวกที่หัวเราะเป็น และหัวเราะได้อย่างครื้นเครงมากกว่าโลกมนุษย์เสียอีก เราไม่ใช่พวกหน้าตายที่ยิ้มไม่เป็น เอาแต่นั่งหน้าบึ้ง ทำท่าทะมึงทึงอยู่ตลอดเวลา ดังที่พวกชาวโลกมนุษย์ชอบกะเกณฑ์ให้พวกเราเป็นเช่นนั้น เมื่อใดที่มีเหตุผลในการหัวเราะ และไม่ใช่เป็นการหัวเราะเยาะใครๆแล้ว เราก็หัวเราะกันได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว ในโรงละครดังกล่าว เราได้เคยดูละครประวัติศาสตร์ของชาติต่างๆด้วยความสนใจ เพราะณที่นี้ละครประวัติศาสตร์ที่เราได้ชม มีลักษณะหลายอย่างหลายประการ ซึ่งท่านจะหาชมไม่ได้เลยในโลกมนุษย์ ประการแรกก็คือท่านจะได้เห็นการแสดงตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วโดยไม่มีการบิดเบือนความเป็นจริงเพื่อแสวงผลอย่างอื่นใดเลยเป็นอันขาด ประการที่สองเราอาจได้เห็นตัวละครตัวจริงในประวัติศาสตร์มาแสดงให้ดูกันเลยทีเดียวทั้งนี้หมายความว่าไม่ต้องหาผู้อื่นมารับบทบาทแทนให้เสียเวลาเป็นอันว่าเราจะได้เห็นบุคคลผู้มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์มาแสดงบทบาทให้ดูจริงๆซึ่งเรื่องละครเช่นนี้จะเป็นความจริงถึงสองประการคือเป็นจริงทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจริงทั้งผู้แสดงด้วย เรื่องนี้ผู้ที่มาโลกทิพย์ใหม่ๆมักจะมีความรู้สึกแปลกๆเพราะยังไม่อาจปรับใจให้เข้ากับสภาวะอย่างใหม่ได้นั่นเอง แต่อันที่จริงก็น่าเห็นใจเพราะการที่เราได้มาเห็นบุคคลผู้มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ผู้ที่มีประวัติชีวิตกึกก้องอยู่ในสมัยโบราณออกมาแสดงบทบาทเดิมให้เราดูใหม่อีกครั้งหนึ่งและเป็นผู้ที่มีเลือดเนื้อเหมือนอย่างกับไม่ได้สิ้นชีวิตไปเลยนั้นเป็นของยากเหลือเกินที่ใครจะคิดฝันว่าจะเป็นความจริงได้ถึงเพียงนี้ ความแตกต่างระหว่างการเปลี่ยนอารมณ์หรือหย่อนใจของชาวโลกทิพย์กับชาวโลกมนุษย์ก็คือสภาพอันเป็นพื้นฐานของร่างกายแตกต่างกันมาก กายทิพย์ของเราไม่มีความชำรุดทรุดโทรมเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหรือตึงชาเป็นเหน็บแต่อย่างใด เมื่อเป็นเช่นนี้การกีฬาที่เป็นเครื่องบริหารกล้ามเนื้อก็เป็นอันหมดความจำเป็นไปโดยสิ้นเชิง นอกจากนั้นเรายังไม่มีความต้องการอากาศบริสุทธิ์เช่นโลกมนุษย์เพราะในโลกทิพย์มีแต่อากาศบริสุทธิ์อยู่ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นซอกมุมที่ลึกซึ้งส่วนไหนของบ้านหรือภูมิประเทศก็ตาม ดังนั้นเครื่องหย่อนใจหรือเครื่องเปลี่ยนอารมณ์ของเราจึงเป็นความหมายตรงไปที่ใจเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ความสามารถในการเล่นในโลกมนุษย์ได้มาด้วยการฝึกหัดให้กล้ามเนื้ออยู่ภายใต้บังคับบัญชาของจิตใจ โดยร่างกายก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย ร่างทิพย์ของเรามีสุขภาพสมบูรณ์อยู่ตลอดกาลและกล้ามเนื้อของเราก็ขึ้นตรงกับจิตใจโดยไม่ผ่านสิ่งอื่นใด ดังนั้นความสามารถในทางฝีมือของเราจึงได้รับอย่างรวดเร็วผิดกับโลกมนุษย์มากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการหัดบรรเลงเครื่องดนตรีหัดวาดภาพระบายสีหรืออย่างอื่นๆที่ต้องใช้กล้ามเนื้อแขนและขาเป็นเครื่องช่วย ดังนั้นกีฬาหลายสิบอย่างในโลกมนุษย์ก็เป็นอันหมดความหมายโดยสิ้นเชิงณที่นี้ อีกประการหนึ่งโปรดระลึกไว้ด้วยว่าจะเป็นที่กลางแจ้งหรือภายในร่มเงาของบ้านก็ไม่มีความแตกต่างกัน เราไม่มีฤดูกาลต่างๆที่ทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมา ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ฉายแสงอยู่ตรงกลางฟ้าตลอดเวลาและแสงอาทิตย์ที่เราได้รับทำให้เราอบอุ่นอยู่อย่างสบายที่สุด ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องออกเดินทางยืดเส้นยืดสายให้เลือดลมเดินสะดวก เพราะเลือดลมของเราก็เดินสะดวกอยู่ตลอดเวลา ไม่มีวันอึดอัดขัดข้อง อันที่จริง ในสภาวะดังกล่าวมานี้ บ้านช่องที่อยู่ก็ไม่มีความจำเป็นแต่อย่างใด นอกจากจะเป็นเครื่องช่วยเพิ่มความสำราญให้แก่ชีวิต ซึ่งมีแต่ความสำราญอยู่แล้ว และความจริงก็มีหลายต่อหลายท่านที่ไม่ได้คิดจะมีบ้านอยู่เลย โดยที่ท่านก็มีความสุขสบายไม่น้อยไปกว่าเราเหมือนกัน เราไม่มีความหิว ไม่มีความเจ็บปวด และความขาดแคลนอย่างใดในโลกทิพย์ ทั้งหมดเป็นของเรา และเราก็มีสิทธิ์ไปไหนมาไหนได้โดยเสรี เมื่อกายของเรามีความสามารถที่จะไปไหนมาไหนได้อย่างรวดเร็ว เท่ากับความเร็วของจิตเช่นนี้แล้ว การแข่งขันกันด้วยความเร็วของร่างกายเช่นวิ่งแข่งก็ไม่มีประโยชน์อีก กล่าวโดยสรุปก็คือ พวกเราชาวโลกทิพย์สามารถพักผ่อนหย่อนใจกันได้อย่างสุขสบาย โดยการเปลี่ยนงานหรือศึกษาหาความรู้ในแขนงต่างๆก็ได้ ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าเรื่องที่กล่าวมานี้ ในโลกมนุษย์จะกลายเป็นงานซ้อนงาน ทำให้หนักสมองและร่างกายยิ่งขึ้นไปอีกมากทีเดียว จบ อี พี ที่ สิบเอ็ด กลับมาติดตามเนื้อหาของ อี พี สิบสอง ได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life สวัสดีครับ